กลับมาอีกครั้งครับกับ Omega Moonswatch คราวนี้กลับมาพร้อมกับเครื่องรุ่นใหม่เลย เพราะว่ามี Moon Phase ด้วยเป็นยังไงมาดูกันครับ สวัสดีครับกับรายการ Watch เอส เอ ผมหนุ่ย BENYIAM ครับ วันนี้มารีวิวนาฬิกาเรือนที่ผมเชื่อว่ามีคนอยากได้มากที่สุดอีกรุ่นหนึ่ง ก็เพราะว่ามันคือ Mission to the Moonphase ครับนี่อ่ามาพร้อมกันสองเรือนเลยสีขาวกับสีดำจริงๆไม่ได้หายากอย่างที่ทุกคนคิดนะครับ เพียงแต่ว่าต้องขยันหน่อยเท่านั้นเอง ผมเองก็ซื้อในเมืองไทยทั้งสองเรือนนะ ในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ถ้าสปอนเซอร์จะเข้าก็ยินดีนะครับโอเมก้าหรือ Swatch อยากจะให้เราช่วยรีวิวก็ยินดีนะครับ ติดต่อมาได้นะ แต่อันนี้เราซื้อมาเองนะครับ ก่อนไปดูว่าข้างในมีอะไรแล้วตัวนี้มันน่าสนใจกว่า Mission to the Moon ตัวเก่ายังไงนะครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังทีละเรื่อง มาดูที่กล่องก่อนแล้วกันว่ามีอะไร เพื่อนๆจะเห็นมีสองกล่องทั้งคู่หน้าตาเหมือนกันเลยนะ เดี๋ยวให้ดูทีละข้าง โอเคนะครับ ด้านบนเขียน Mission to the Moonphase Moon Phase นะ เพราะเดิมเป็น Mission to the Moon อันนี้เป็น Mission to the Moonphase เพราะว่ามี Moon Phase เข้ามาครับ เดี๋ยวมาเล่าเรื่อง Moon Phase กัน อย่างที่สองก็คือด้านข้างครับ เป็นการเล่าประวัติคร่าวๆว่าทำไม Snoopy ถึงเริ่มเข้ามามีอิทธิพลกับทาง NASA แล้วก็มีอิทธิพลกับทางโอเมก้าด้วย ต้องบอกว่าตัวโอเมก้าเองเนี่ยเคยทำเรื่องของ Speedmaster ซึ่งผมเชื่อว่า Omega Speedmaster Professional เนี่ยมีคนพูดถึงเยอะมากนะครับ แล้วก็มีเรื่องเล่าเยอะแยะมากมาย สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันจะมีสัญลักษณ์ของ Snoopy โผล่เข้ามา แล้วเดี๋ยวเราไปเล่ากันในรายละเอียดข้างในแล้วกันว่า Snoopy เกี่ยวยังไงกับโอเมก้าแล้วทำไมถึงกระโดดเข้ามาอยู่ได้ใน Swatch อ่ะเนื่องจากว่าสองเรือนเหมือนกันนะ ผมขออนุญาตเอาเอาเรือนสีดำเนี่ยวางไว้ด้านข้างก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราคุยเรือนสีขาวเพราะว่าข้างในเหมือนกัน เดี๋ยวพอถึงข้างในแล้วเรามาเล่ากันอีกที เปิดดูกันเลยแล้วกันนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไง ต้องบอกว่าตอนที่ผมได้มาเนี่ยผมได้สีดำมาก่อนนะครับ แล้วก็สีขาวเนี่ยพลาดไปสองครั้ง ไปทีไรไม่เคยได้เลย ตอนได้ครั้งแรกไปถึงปุ๊บเขาบอกเนี่ยเพิ่งมีคนซื้อไปเมื่อกี้นี่เองเรือนสุดท้าย พอไปได้สีดำก็บอกว่าสีขาวเพิ่งมีคนซื้อไปก่อนหน้าคุณแค่คนเดียวก็ไม่เคยได้นะครับ ก็มาได้สีขาวที่หลังด้วยการฝากเพื่อนซื้อครับ ก็ <laughs> คือเพื่อนเขาเดินทางแล้วก็ฝากเขาซื้อนะ ก็เลยได้มาอ่าอันนี้บิลเดี๋ยวเราเอาบิลโยนไว้ข้างๆก่อนละกันเพราะไม่ได้ใช้ราคา หนึ่งห หมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท ราคาเดียวกันทั่วโลก อีเวนต์ซื้อใน Duty Free Shop เมืองไทยก็ราคานี้นะครับ ไม่ได้ได้ tax คืนนะ เปิดมาที่กล่องเลยเนี่ยก็จะเจอเรียกว่าคู่มือแล้วกัน เรียกว่าประวัติแล้วกันนะ ว่าทำไมถึง Snoopy นู่นนี่นั่นนะ แล้วก็ Snoopy เนี่ยรับใช้ภารกิจใน NASA มากว่า ห้าสิบ ปี เขาไม่ได้แบบว่าเพิ่งมานะครับ มีประวัติเล่าให้ฟังนิดนึงเกี่ยวกับ Snoopy แล้วกันว่าทำไม Snoopy ถึงเข้ามายุ่งเกี่ยวกับทาง NASA ต้องบอกว่าในยุคนั้นเนี่ยมีสงครามอวกาศนะ แล้วทางอเมริกาเองเนี่ยเขาต้องการที่จะให้ประชาชนเนี่ยส่วนใหญ่ได้รู้จัก เขาก็เลือกคล้ายๆกับทูตที่จะสื่อสารและกันทำให้คนเนี่ยได้รู้จักองค์การ NASA แล้วก็การส่งจรวดไปไปปฏิบัติภารกิจในอวกาศ เขาก็เลยเลือกตัวการ์ตูนครับ เพราะว่ามันง่ายในการสื่อสารแล้วมันก็น่ารักพอที่จะทำให้ทุกคนสนใจ ด้วยฐานแฟนคลับของ Snoopy ที่เยอะมากอยู่แล้วทั่วโลกนะครับ เลยเป็นการดึงความสนใจให้กับปฏิบัติการทางอวกาศขององค์การ NASA และ NASA ยังใช้ตัว Snoopy นะครับในการให้เป็น reward ครับ ใครก็ตามที่ทำงานกับองค์การ NASA ในเรื่องของการทำชิ้นส่วนต่างๆ หรือเรื่องความปลอดภัยนะครับ แล้วได้มาตรฐานเนี่ยจะได้ pin ครับ Silver Snoopy Award ซึ่งไอ้ตัว Silver Snoopy Award เนี่ยเขาจะให้กับผู้ค้าหรือผู้ที่มาทำอุปกรณ์และภารกิจทำอุปกรณ์เพื่อช่วยให้ภารกิจประสบความสำเร็จนะ แล้วก็เน้นย้ำเรื่องความปลอดภัย ซึ่งโอเมก้าได้รับตัว Silver Snoopy Award นี้มาด้วยนะครับ ได้ตอนที่ทำภารกิจ Apollo สิบสาม ครับ แต่ว่าจริงๆตัวของ Snoopy เนี่ยเริ่มเข้ามามีบทบาทตั้งแต่ช่วงของ Apollo สิบ ครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ทาง Swatch เนี่ยก็ได้นำตัว Snoopy มาใส่ลงไปใน Mission to the Moon ครับ คราวนี้ไม่ใช่ใส่แบบตามปกติ เพราะว่าหลายคนเนี่ยเขามองว่าก็คงใส่บนเครื่องปกติอะรุ่นเดิมแหละ ซึ่งไม่ใช่รอบนี้ตัวของ Swatch มีการปรับเปลี่ยนเครื่องออกมาใหม่เลย ซึ่งเครื่องตัวนี้น่าสนใจมากๆ เพราะว่ามี Moon Phase อยู่บริเวณตรง สอง นาฬิกานะวงใหญ่เนี่ยนะตรงวงใหญ่นะครับเอ่อแล้วก็ตัวเข็มกับตัวเรือนค่อนข้างสวยงามมากอ่ะท่านดูจากภาพนะครับ จะเป็น black and white ก็คือทั้งหมดเนี่ยเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็เข็มแล้วก็ marker ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสีดำโอ้ก็ดูเท่มากๆนะ รวมถึงน้อง Snoopy ด้วย อืมอ่ะตัวจริงกล่องหน้าตาเหมือนเดิมนะ ไม่ได้มีอะไรพิเศษไปกว่าเดิมถ้าจากภายนอกนะครับ แต่ภายในเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีบางอย่างที่เพิ่มมากขึ้น นอกจากกล่องแล้วนะ ที่เหมือนเดิมตัวใบรับประกันเหมือนเดิมนะครับ มีตัวคอลเลกชันแบบเดิมอ่ะแต่ว่า มีคู่มือครับ ปกติเราจะไม่ค่อยเห็นคู่มือครับ แต่คราวนี้มีคู่มือด้วยมี Direction for Use สำหรับ Mission to the Moonphase เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างนะอ่ะเนี่ยตามนี้เลยนะ บนหน้าปัดนะมีอะไรที่แปลกใหม่มั่งขออนุญาตลอกก่อนแล้วกันนะ สิ่งที่เราจะเห็นเลยชัดๆเลยนะครับ ก็คือน้อง Snoopy ครับอยู่ที่วงตรงนี้ ซึ่งเขาทำหน้าที่บอก Moon Phase โดย Moon Phase เนี่ยมันจะทำงานก็คือตั้งแต่ข้างขึ้นข้างแรมนะข้างขึ้นก็คือที่เราเห็นพระจันทร์ข้างแรมก็คือไม่เห็นพระจันทร์แล้วก็บอกทางขั้วโลกเหนือแล้วก็ขั้วโลกใต้ ปกติก็จะเห็นมีแค่ครึ่งเดียวครับ แต่คราวนี้โอเมก้าตัว Moonswatch เนี่ยใส่มาให้ทั้งบนและล่าง ผมเรียกโอเมก้าจนติดปากนะ จริงๆมันคือ Swatch นะครับเพื่อนๆ เรามาดูกันทีละวงละกันเพื่อให้ทุกคนตามทัน ถ้าของเดิมตรง Snoopy นะครับมันจะเป็นเราเรียกว่าเสี้ยววินาที โดยแบ่งวินาทีออกเป็น แปด ส่วน แต่คราวนี้เนี่ยเขาเอาตรงนั้นออกครับ แล้วใส่ตัว Moon Phase เข้าไป ซึ่งเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องตัวใหม่นะครับ เป็นเครื่องตัวใหม่ ไม่ใช่เครื่องตัวเดิม ของเดิมเนี่ยก็คือไปเอาเอ่อ อี ที เอ ตัวเดิมที่เคยใช้มันนมนานนะมาแปลงร่าง แต่คราวนี้ทำเครื่องรุ่นใหม่ ซึ่งผมเคยเขียน article เกี่ยวกับตัวของ Snoopy ไปว่าถ้าทำเครื่องแบบนี้รับรองว่าออกมาอีกตึมแน่ๆ เพราะไหนๆ Swatch พัฒนาเครื่องแล้วคงไม่ได้มากะว่าจะใส่อยู่ใน Snoopy อย่างเดียวนะครับ ก็ตามมาแน่ๆ ซึ่งในวันที่เราอัดเนี่ยของตัว Snoopy เนี่ยก็ต้องบอกเลยครับว่ามาเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะมีตัวใหม่มาด้วยอ่ะเดี๋ยวเราเอาทั้งหมดออกก่อนเพื่อให้เห็นถึงนาฬิกานะครับ ชัดๆกันนิดนึงแล้วกันนะแป๊บนึงโอเค ให้เห็นนาฬิกาชัดๆนะครับจากกล้องบน สิ่งที่เราจะได้เห็นก็คือว่ากล่องกับสายนะครับยังคุณภาพใกล้เคียงเดิมนะแล้วก็ยังค่อนข้างแม่อ่ะเอานะเขานิยมให้เราไปเปลี่ยนสายนะมากกว่าแล้วกันเดี๋ยวก็เอาไปเปลี่ยนสายแล้วกันนะการจับเวลายังคงจับเวลาได้ หกสิบ นาทีเหมือนเดิมนะครับพอกดตุ่มบนเนี่ยเป็น start stop นะครับเข็มวินาทีจะเริ่มทำงานผมจะปล่อยไปก่อนนะเพื่อจะให้ดูว่ามันทำงานยังไงนะครับแล้วก็ตุ่มล่างเป็นตุ่ม reset เดี๋ยวผมกด stop อีกทีนึงก่อนแล้วกันเนาะเพื่อจะได้เห็น start stop ปึ๊บโอเคเดี๋ยวเราปล่อยให้มันเดินต่อไปอีกสักหน่อยนึงแล้วกันในระหว่างที่มันเดินไปเนี่ยผมก็จะเล่าให้ฟังว่าข้างบนนี้มันมี tachymeter มาให้ซึ่งก็เป็นรูปแบบเดียวกันกับ Omega Speedmaster แล้วก็ความน่ารักของไอ้เจ้าตัว Snoopy เนี่ยที่มันนอนอยู่บนพระจันทร์เนี่ยมันมีกิมมิคอยู่ด้วยเดี๋ยวเราไปว่ากันเดี๋ยวผมรอให้อันนี้มันเดินไปหน่อยนะ
Just then.
พอเข็มวินะครับเดินครบหนึ่งนาทีเนี่ยเข็มนาทีฝั่งซ้ายบริเวณสิบนาฬิกาเนี่ยก็จะกระดิกหนึ่งทีเป็นการบอกว่าหนึ่งนาทีนะครับอ่ะกระดิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้หนึ่งนาทีนะครับแล้วเราก็สามารถกดหยุดได้ครับกดหยุดแล้วก็กดรีเซ็ตเข็มทั้งหมดจะรีเซ็ตกลับเข้าสู่ที่เดิม อ่าไม่รู้เห็นทันหรือเปล่า เข็มนาทีนี่หมุนกันสารวนสารเวียเลยนะครับ แบบว่าตื่นตาตื่นใจมากๆ มาดูกันข้างหลังครับ แต่ว่าโอ้โห ข้างหลังนะ พอมันเป็นสีขาวโพลนแบบนี้นะ ถึงแม้จะเห็นว่า Mission to the Moon แล้วก็มีรูปขาของ Snoopy นะ แต่ผมว่าเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วกันนะ ไหนๆเรามีสองสีละ จะได้ดูสีดำด้วย โอเคครับ เปลี่ยนมาเป็นสีดำจะได้เห็นข้อความชัดๆนะครับ ก็จริงๆเหมือนกันเนาะ แล้วก็มีตรงที่เปลี่ยนผ่านปกติก็จะเป็นดวงดาวต่างๆนะ ในซีรีส์ที่แล้วนะครับ รอบนี้ก็จะเป็นดวงจันทร์พร้อมลายสแตมป์ขาของน้อง Snoopy นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีดำมีเหมือนกัน แล้วก็เขียน Mission to the Moon เป็น อี ที เอ วี แปด เหมือนกันนะ อืม เครื่องมีการพัฒนาขึ้น แล้วก็ตัวเคสทั้งหมดก็ยังเป็น Bio Ceramic เหมือนเดิม อ่ะ กดจับเวลาอีกทีแล้วกันสำหรับเรือนสีดำ ในระหว่างจับเวลาเนี่ยก็จะมีเรื่องเล่าวิธีการตั้งแล้วกันนะว่าตั้งยังไง Position ของเม็ดมะยมจะมีทั้งหมด สาม Position ครับ ที่อยู่แบบติดเลยเนี่ยแบบนี้นะเรียก Position ที่หนึ่ง Position ที่สอง แล้วก็ Position ที่สาม ก็แปลว่าดึงได้อีกสองล็อกนะครับ ทีนี้การดึงสองล็อกเนี่ยมันมีใช้ประโยชน์ในการตั้งด้วยอ่ะเดี๋ยวจะบอกว่าวิธีการตั้งไอ้ Moon Phase เนี่ยทำยังไง เดี๋ยวผมขออนุญาตให้มันเดินครบหนึ่งนาทีเพื่อจะรีเซ็ตให้เพื่อนๆดูนะว่าเครื่องรุ่นใหม่เนี่ยเวลารีเซ็ตมันไม่เหมือนเดิมครับอ่ะมากด stop แล้วนะครับอ่ะเรามาดูรีเซ็ตกันอีกทีนึงครับปึ๊บเห็นไหมครับ โอ้โหหมุนไม่รู้กี่รอบเลยนะ สนุกดีตรงสำหรับตรงนาทีนะครับ วิธีการตั้งเนี่ยถ้าเราดึงหนึ่ง position ออกมาที่ตำแหน่งที่สองครับ เข็มจับเวลามันจะหมุนรอบหนึ่งทีหนึ่งมันเป็นการบอกครับว่าคุณจะรีเซ็ตเข็มไหนให้ตรง เวลาไปเปลี่ยนผ่านมันไม่ตรงไง เข็มมันอาจจะเบี้ยวไปเบี้ยวมานะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถถ้าเกิดมันมาแล้วมันไม่ตรงนะ เพื่อนๆดึงหนึ่ง position นะครับ กดตุ่มด้านล่างนะ มันจะเป็นการปรับเพื่อให้เข็มวิของการจับเวลาตรง ทีนี้ถ้าเกิดเข็มนาทีมันไม่ตรงให้กดอีกทีนึงครับ กดด้านบนเนี้ยทีนึงจะไม่มีเข็มไหนกระดุกกระดิกเลยครับ แต่มันคือการบอกว่าเราจะปรับที่วงนาทีได้เห็นไหมครับ ถ้ากดค้างมันวิ่ง ถ้ากดทีเดียวก็เป็นหนึ่ง หนึ่งคลิกก็หนึ่งนาทีหนึ่งคลิกก็หนึ่งนาทีโอเคอ่ะเดี๋ยวผมกดไปใกล้ๆก่อนจะได้ตรงนะครับ อันนี้เป็นการรีเซ็ตวินาทีกับเข็มนาที โดยใช้ position ที่สองของเม็ดมะยม อันนี้ผมกลับไปที่ position ที่หนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะไป position ที่สาม สอง สาม ถามว่า position ที่สามทำอะไรได้บ้าง ก็ปรับชั่วโมงกับนาทีครับอ่าโอเคนะ ปรับชั่วโมงกับนาที ปรับไปปรับมานะครับ เดี๋ยวผมปรับไว้ก่อนละกัน เพราะจริงๆผมอยากจะให้เห็น moon phase เยอะๆ นั้นผมปรับไว้ประมาณสี่โมงเย็นละกัน ผมกลับไปที่ position ที่สองนะครับ ถ้าเรากดเพื่อที่จะปรับ moon phase นะครับ โดยการดึงเม็ดมะยมออกที่ position ที่สาม แล้วกดฟังก์ชันด้านล่างนะครับ กดตุ่มฟังก์ชันด้านล่างค้างไว้ จะเห็นนะครับว่าตัว moon phase เนี่ยกำลังหมุน ถ้าเรากดหนึ่งครั้งนะครับภายในหนึ่งวินะครับมันจะเลื่อนทีละหนึ่ง หนึ่งกึกอะหนึ่งกิกหนึ่งกิกหนึ่งกิกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการเยอะๆก็กดค้างไว้ตั้งแต่สามวิขึ้นไปมันจะเลื่อนทีละหนึ่งวันเลยตึ้งตึ้งตึ้งอย่างนี้เลยนะครับซึ่งเราก็สามารถที่จะไปดูตัวของ Moon Phase นะครับให้เหมาะสมแล้วก็ตั้งได้เมื่อกี้สอนตั้งไปแล้วนะครับมาดูกันครับว่าสีขาวกับสีดำมีอะไรที่มันแตกต่างกันอย่างแรกที่เห็นเนี่ยก็คือสีขาวกับสีดำมัน invert กันนะถ้าเป็นสีดำเข็มขาว Luminova เป็นสีดำส่วนสีขาวนะครับเข็มดำ Luminova เป็นสีขาวนะครับซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่ดูแปลกก็คือตัวของ Moon Phase ครับจะเห็นว่าตัวกั้นของสีขาวเนี่ยจะเป็นบนล่างครับแต่ตัวกั้นของ Moon Phase ที่เป็นสีดำจะเป็นซ้ายขวาอ่าเห็นไหมครับมันแตกต่างกันนะมันไม่ได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นพอมันมาอยู่ด้านบนเนี่ยมันก็เลยทำให้มันต้องใสด้วยเพื่อที่จะได้มองทะลุได้เดี๋ยวผมจะมีเรื่องที่มันถูกซ่อนอยู่นะในในวงของ Snoopy เดี๋ยวผมจะหรี่ไฟนะครับแล้วก็จะให้ดูว่าเมื่อเอา black light ส่องแล้วจะเป็นยังไงนะครับโอเคอ่า black light มาแล้วนะครับอยู่ในมือผมเป็นไงครับเวลาเอา black light ส่องนะเห็นไหมครับมันจะมีข้อความขึ้นอยู่ที่ตรงกลางของตัว Snoopy นะครับข้อความว่า I can't sleep without night light นะครับส่วนของเอ่อตัวสีดำก็มีการเขียนเหมือนกันนะครับว่า I can't sleep without night light แล้วก็ตัววงของ Moon เนี่ยก็เหมือนกันหวังว่าเพื่อนๆจะชอบหน้าตาใหม่ของ Omega Moonswatch ทั้งสองสีนี้นะสำหรับ Snoopy ใครอยากได้โทรไปถามที่ช็อปนะครับเขาไม่เบื่อที่จะตอบคำถามนะโทรไปถามว่ามีของเข้าไหมถ้ามีของเข้าก็รีบไปซื้อนะครับโดยปกติก็จะเข้าช็อปหนึ่งประมาณสิบเรือนทันประมาณครึ่งชั่วโมงถ้าคุณไปถึงทันก็ก็ได้ซื้อนะครับเพราะว่าเป็นแบบใครมาก่อนได้ก่อนใครมาหลังก็ได้หลังสำหรับนาฬิกา Mission to the Moonphase นะครับก็ต้องบอกเลยว่ามีอะไรที่ปรับปรุงค่อนข้างเยอะมากแล้วก็มีฟังก์ชันนอกจากการจับเวลาแล้วยังมี Moon Phase เข้ามาด้วยแล้วก็การตั้งเวลาต่างๆเนี่ยก็สอนกันไปแล้วแหละทำได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็สะดวกมากๆนะครับแล้วที่สำคัญนะถ้าเกิดคุณซื้อเขารับประกันยังไม่พอการซื้อของกับ Swatch เนี่ยหลังจากนี้นะครับเปลี่ยนถ่านฟรีทั่วโลกตลอดอายุการใช้งานโอ้ ถือว่าเป็นบริการหนึ่งครับสำหรับ Swatch ที่จะทำให้เราสามารถอยู่กับนาฬิกา Swatch ได้ไปนานๆนะครับแต่มีข้อแม้อย่างเดียวนะคือถ้าเสียแล้วทิ้งได้อย่างเดียวนะครับซ่อมไม่ได้อ่าบอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อนนะแต่เครื่องนี้ก็ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็อึดพอสมควรสำหรับเครื่องของ Swatch นะครับโอเค ก็คิดว่าโดยรวมค่อนข้างสวยงามครับ อาจจะมีตินิดหน่อยก็คือเรื่องของสายนะ ที่ก็พูดมาตั้งแต่เมื่อนานมาแล้วว่ามันไม่ค่อยสวยอะแล้วก็คงต้องหาสายใหม่มาเปลี่ยน แต่เดี๋ยวจะลองขึ้นข้อให้ดูทั้งสีขาวแล้วก็สีดำนะครับสำหรับการขึ้นข้อสีดำนะก็ต้องบอกว่าโอ้โหลุคมันค่อนข้างเท่มากเลยนะ แล้วก็ใส่แบบสบายๆวันหยุดนะไปได้ครับทุกๆชุดนะเสื้อยืดกางเกงขาสั้นเป็นไงครับ เดี๋ยวจะลองขึ้นสีขาวให้ดูนะครับ เป็นสีขาวนะครับ เป็นไงครับ สีขาวโอเคครับ อันนี้ก็เป็นสีขาวนะ ผมว่าสีขาวก็ใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ แต่ว่าแล้วแต่รสนิยมนะ แต่ผมเห็นคนทำเยอะมากก็คือซื้อสีขาวแล้วไปใส่สายสีอื่นแบบสดๆ ไม่ว่าจะเป็นสีส้มสีเหลือง สีเขียว โอ้โห เท่มากๆนะ ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ลองไปเยี่ยมชมได้ที่บูธของ Swatch นะครับ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะนี้ทำด้วยความรักอย่างเดียวเลยสำหรับใครก็ตามครับที่เข้ามาดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Crazy Dial และ Benyiem Channel ของเราด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกับนาฬิกาดีๆ แปลกๆ ใหม่ๆ ที่ผมจะนำมารีวิวให้กับทุกคนได้ดูกันครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ